ร้อย รหัสบน ได้ สองพันสี่ร้อย รหัสสองได้แปดร้อยรหัสสามได้แปดร้อยเท่านั้นยังไม่พอ รหัสที่หนึ่งยังได้ค่าแนะนำรหัสที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่เป็นชื่อของคุณสายเองอีกรหัสละสี่ร้อย
อือหือ
สี่ร้อยคูณหกมันก็เท่ากับ สองพันสี่ สองพันสี่ บวก สองพันสี่ บวก แปดร้อย บวก แปดร้อย มันก็เลยเป็นที่มาของ
หกพันสี่
หกพันสี่ อันนี้ก็คือเงินจะเข้า บัญชีสองวันหลังจากที่เราลงเท่านั้นยังไม่พอคุณสายเป็นคนพิเศษมีแล้วข้างบนหนึ่งรหัสไอ้เจ็ดรหัสตรงเนี้ยมันก็วิ่งมาข้างบนตรงนี้เจ็ดรหัส
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดรหัสมันมีรอแล้วหนึ่งใช่ไหมฮะมีรอแล้วหนึ่งตัวนี้ก็จะได้อีกแปดร้อยจับคู่ไปก็จะเหลือเหลือตรงนี้อีกหก นะครับแล้ว รหัสนี้รหัสนี้เป็นรหัสแนะนำก็ได้ตรงนี้อีกสี่ร้อยเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย
อืม
รวมกันแล้วตรงนี้ หกพันสี่ร้อย ตรงนี้ หนึ่งพันสองร้อย ก็จะเป็น
หนึ่งร้อย
เจ็ดพัน
เออเจ็ดพัน
เจ็ดพันหก เจ็ดพันหก นี่คือเงินก้อนที่มันจะเข้าพร้อมกัน แต่ โมบายก็คือบริษัทเนี่ยจะจ่ายให้รหัสละสี่สิบบาทใต้ผัง ชื่อโมบายเราเนี้ยเพราะฉะนั้นรหัสที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดจับคู่ได้ไปแล้วค่าแนะนำได้ไปแล้วยังได้อีกค่าโมบายอีกรหัสละสี่สิบบาท รหัสละสี่สิบหกรหัสมันก็จะเท่ากับ หก
สองร้อยสี่สิบ
สี่
หกยี่สิบสี่สองร้อยสี่
เออสองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบก็จะเข้า วันที่ห้าของ เอ่อของวันที่ห้าของเดือน
สองเดือน
ครับอันนี้คือเข้าทุกวันที่ห้า
อืมค่าขวด
รหัสใต้โมบาย ได้แล้วได้อีกได้แล้วได้อีกทีนี้เนื่องจากว่า อ่านี่คือบุตรเขาเล่าให้ฟังเขากรณีพิเศษคือเราทำงานเป็นทีมช่วยกันเนาะอย่างกรณีที่เราไปเมื่อวานที่บ้านคุณจอยพอคุณจอยเอ่อเขาจ่ายเงินมาแล้วลงยอดแล้วเอ่อเท่าไหร่นะสามรหัสใช่ไหม
ใช่
อ่าสามรหัสปั๊บเราก็มาต่อตรงนี้ ต่ออ่าตรงนี้สามรหัส อ่าเป็นทีมคุณจอยอ่าตรงนี้มันสามรหัสปั๊บคุณจอยเขาได้อยู่แล้วพันหก มันก็จะวิ่งมาตรงนี้เป็นสะสมให้คุณจะ ชัยตรงนี้สามรหัสแล้วก็วิ่งมาข้างบนมาหาคุณสายตรงนี้อีกสามรหัสมันมีรอแล้วหกมาอีกสาม อ่าเราก็จะได้ตรงนี้อีก สองพันสี่ร้อย บาท
อืม
แล้วมันก็จะเหลือตรงนี้อีกสามเพื่อรอจับคู่จ่าย
อืมมันรอไว้ไง
ลักษณะแผนการตลาดก็คือบริษัทบอกว่าถ้ารหัสไหน มีซ้ายมีขวาเขาจะจ่ายเงินให้เรา ถ้ารหัสไหนที่มีแต่ซ้ายหรือมีแต่ขวายังไม่มีคู่เขาก็จะสะสมไว้ให้เราไม่ตัดทิ้ง ครับเพราะฉะนั้น ถ้ายิ่งเรามีหลายรหัส นะครับ มันก็จะมีโอกาสได้เยอะ อย่างเช่นบางครั้งเนี่ยบุตรเขาลงแค่รหัสเดียวนะเขาออก สามพัน บ้างออก สองพัน กว่าบ้างเนี่ย เพราะว่ามันมีรอนะฮะเหมือนกรณีเนี้ยสมมติว่าวันหน้า วันหน้าสมมติว่าฝั่งนี้ยอดมันมารอปุ๊บอ่าสักสักสักสิบรหัสอย่างเงี้ยอ่าแล้วที่คุณสายถามว่าแล้วถ้าถ้าคุณสายเนี่ย แนะนำคนได้ขายได้ลงยังไงอ่าสมมติว่าตรงนี้อ่าเรา ที่เมื่อวานเราเขียนว่าถ้ามันมีมาอีกแปดรหัสใช่ไหม อ่าแปดรหัสเนี้ยก็มาต่อ สี่รหัสล่างของคุณสายเนี้ย มันจะได้เงินมหาศาลครับได้ยังไงอ่าแปดรหัสที่ รหัสที่สี่แบ่งครึ่งหนึ่งมันก็คือซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งใช่ไหมฮะมันก็ได้ตรงนี้อีกแปดร้อย รหัสที่ห้าก็ได้แปดร้อยรหัสที่หกก็ได้แปดร้อยรหัสที่เจ็ดก็ได้แปดร้อยแถวเนี้ย มีชื่อทั้งหมดสี่ชื่อชื่อละแปดร้อยแปดสี่สามพันสองได้แถวเนี้ยสามพันสอง แล้วรหัสที่สองแบ่งครึ่งหนึ่งครับยอดที่เกิดขึ้นใหม่หนึ่งสองซ้ายสองขวาสองตัวนี้ก็ได้พันหก รหัสสามเช่นเดียวกันครับยอดที่เกิดขึ้นใหม่ซ้ายสองขวาสองก็พันหก รวมกันแถวเนี้ยมีสองชื่อชื่อละพันหกก็คือสามพันสอง
สามพันสอง
รหัสบนสุดครับยอดที่เกิดขึ้นใหม่หนึ่งสองสามสี่ซ้ายสี่ขวาสี่ สี่ก็ซ้ายสี่ขวาสี่แปดสี่ก็สามพันสอง
สามสิบสอง สามสิบสอง เห็นปะ เด้งขึ้น
สามพันสองเฉพาะตรงนี้นะฮะสามพันสอง คูณสามก็เท่ากับ กดเครื่องคิดเลข
เครื่องที่เรียกหนูกดไม่ได้
สามพันสอง สามพันสองก็หกพันสี่ หกพันสี่ อ่าบวกสามพันสองก็เก้าพันหกอ่ะเราได้แล้วเก้าพันหก อ่าจำจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ เก้าพันหก จากการจับคู่จ่ายเท่านั้นยังไม่พอยังได้ค่าแนะนำอีกรหัสละสี่ร้อยบาทนะครับตรงนี้ สี่ร้อย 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 แปดจุดจุดละสี่ร้อย สี่ร้อยคูณแปด
สามร้อยยี่สิบ
เฮ้ย
สามพันสอง
สามพันสองเออใช่
สามพันสองเออบวกสามพันสองไว้ให้เขาน้อยจังละ
สามพันสอง
ได้อีกสามพันสองค่าแนะนำ
เลขศูนย์หายไปตัว
อันนี้จับคู่จ่ายได้ได้เก้าพันหกจากค่าแนะนำได้หาสามพันสอง
เออใช่สี่ร้อย
แล้ว จับคู่จ่าย นะครับก็ยังวิ่งขึ้นมาข้างบนอีกตรงนี้มันมีแปดรหัสมันมีรอแล้วตรงนี้สมมติว่าสิบรหัสเราก็จะมาได้รหัสบนนี้อีกนะครับ
อืม
แปด แปดแปด
หกสิบสี่หกพันสี่
เก่งไว้หกพันสี่
เหลือทางนู้นอีกสอง
แน่นะหกพันสี่แน่นะ
จ้ะ
อ่าหกพัน
แปดแปดหกสิบสี่แล้วนี่เหลือสอง
เฮ้ยหกพันสี่เหรอแปดแปดเท่าไหร่
แปดแปดหกสิบสี่
ใช่ไหม
ใช่ใช่แปดแปดหก
อ่า เอาหกพันได้นะอันนี้ก็คือซ้ายสี่ขวาสี่แปดรหัสนะตรงนี้มันจะได้แค่ สามพันสองร้อย บาท เฉยเฉย
อืม
กับตัวเนี้ย ได้ หมื่นเก้าพันสองร้อย แตกต่างกันไหม
อืม ต่างกันเทียบเลย
คือเหมือนกัน ลง เหมือนเหมือนเขาบอกว่าถ้าเราไปเจอบ่อทองเนี่ย เนี่ยก็เหมือนเอาเอาจอบเอาเสียมไปขุดเอาอันเนี้ยเอารถ
โค
เอารถแมคโครแถมรถพ่วงไปใส่ขนกลับเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นมันได้มากกว่ากันเยอะ
คือลงคือลงแปดรหัสเหมือนกันเห็นปะลงแปดเจ๊จะลง
ใช่ก็ก็เนี่ยซ้ายสี่ขวาสี่ก็ได้สามพันสองอันเนี้ยซ้ายสี่ขวาสี่เนี่ย
แปด เจ๊รหัสเดียวจะได้สามสอง ถ้าเจ๊เป็นโมบายเจ๊จะได้หมื่นเก้าสองร้อยแล้วก็ค่าค่าค่าขวดต่างหากนะ
ได้ หมื่นเก้า เนี่ยมันสุดยอดมาก ใช่
เฉพาะคนที่เป็นโมบาย
ใช่บริษัทก็ให้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า
เจ็ดพัน
คุณสายเนี่ยตัดสินใจถูกแล้วการลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ แค่เงินเนี่ยสี่หมื่นกว่าบาทเนี่ยแต่สามารถสร้างมูลค่าขนาดนี้มหาศาลนะครับแล้วสินค้าก็ได้มูลค่า เจ็ดหมื่น กว่าแล้ววันหน้าเนี่ยรหัสนี้รหัสนี้มันจะสร้างเม็ดเงินให้เรามหาศาลครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่พวกพี่ท่านทรัพย์เนี่ยพวกบุตรทำกันอ่ะ ที่พวกบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะพี่มีแค่สามรหัสอ่ะนี่ได้แต่วันละสามหมื่น สองหมื่น สามหมื่นทุกวันเนี่ยและขนาดอย่างเงี้ยมันจะขนาดไหนอ่ะ
อืม
จากเมื่อก่อนจับคู่แค่คู่ละพันเองตอนเนี้ย ได้เยอะแยะเงี้ย ครับเงินมหาศาลเพราะฉะนั้น เบื้องต้นเนี่ยเวลาเราเปิดโมบายเนี่ย ประมาณนี้แหละ สงสัยตรงไหนไหมครับ
ก็ไม่สงสัยแล้วค่ะก็คือว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือ ตัวเนี้ยก็ได้ได้ตรงจุดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตรงเจ็ดรหัสเนี้ย
เออ และถ้า
แต่ไอ้แปดนี้ไว้ต่างหากไว้อันนี้คืออนาคตเมื่อไหร่ก็ได้
อันนี้คือ
ตอนเราลงปุ๋ยแปดตันน่ะ
ตอนลงปุ๋ยไงคือ
เราเรียงเลย
อ๋อรอ
คือคิดคิดไว้
เนี่ยเขาจะลง
เอา
แล้ว
ปุ๋ยแปดตันคิดไว้แล้ว
คิดไว้ปุ๋ยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อปุ๋ยแปดตันใช่ไหม
เตรียมตังค์ไว้ลงปุ๋ยอีกเออแปดตัน
ค่ะ
อืม
ปุ๋ยยาพวก
ใช่เพราะเพราะว่าอ่าเพราะว่าอย่างฝั่งพวกอ่าพวกคุณจอยเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มเขาอยู่แล้วฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ
ยา อืม
ดีดีไม่